สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมไหนๆเนี่ยก็จะสิ้นปีอยู่แล้วถูกไหมเราก็มาเตรียมตัวกันดีกว่าว่าในปีหน้าเนี่ยสำหรับจักรวาลมาเวลเนี่ยเราจะมีอะไรให้ดูกันบ้างนะครับ ซึ่ง DC นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยถูกไหมเงียบยาวเลยแน่นอนนะครับผมไปรอปั้นจักรวาลกันใหม่กับเจมส์กันเลย แต่อ่ะเราสรุป DC ให้ก่อนละกันว่า DC เนี่ยก็จะมีหนังเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมานั่นก็คือ Joker Folie à Deux นั่นเองนะครับหรือว่า Joker ภาค 2 นั่นเองนะกำหนดฉายอยู่วันที่ 4 ตุลาปี 2024 นั่นเองก็คือเดือนตุลาปีหน้านะครับที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรละไม่ได้มีหนังอะไรก็จะเป็นแบบพวกแอนิเมชันอะไรแบบนี้ซะมากกว่าอ่ะเราจบ DC แล้วเพราะ DC มีแค่นั้นจริงๆ แต่ก็อย่างว่าแหละ DC มีเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบจักรวาลใน DC หลักด้วยถูกไหมแต่ Marvel ก็พอกันนะครับท่านผู้ชมรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยในปี 2024 อ่ะเราจะได้ดูหนัง MCU ที่เป็น MCU แบบ Official MCU จริงๆเลยนะแค่หนึ่งเรื่องเท่านั้นเองนะครับผม Marvel เนี่ยเลื่อนที่เหลือออกไปหมดเลยนะครับผมเหลือเพียงเรื่องเดียว นั่นก็คือ Deadpool 3 นั่นเองครับมีแค่ Deadpool 3 เท่านั้น และจากข่าวที่หลุดออกมาในช่วงนี้เองเนี่ย Marvel ตั้งความหวังกับ Deadpool 3 เอาไว้เยอะมากๆนะครับผมว่า Deadpool 3 เนี่ยจะเป็นเดอะแบกของ Multiverse Saga เลย แล้วก็จะเป็นหนังที่รวมจักรวาล Fox เข้ามาอยู่ในจักรวาล MCU นะครับคิดดูดิ มั่นใจขนาดที่ว่าให้เป็นแค่หนังเรื่องเดียวที่ออกมาในปี 2024 เลยนะครับ มีแค่เรื่องเดียวจริงๆ ที่เหลือไม่มี MCU แล้ว แต่จะมีหนัง Marvel จากทางฝั่ง Sony เนี่ยมาก็จัดเต็มอยู่เหมือนกัน ก็จะมีทาง Madame Web นะครับผมมีกำหนดอยู่วันที่ 14 กุมภานะครับ แล้วก็นอกจาก Madame Web เองก็จะมี Venom 3 เนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ที่วันที่ 8 พฤศจิกา แล้วก็จะมีทางฝั่งของ Kraven the Hunter อยู่ที่ 30 สิงหานะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ยังมีหนังฮีโร่ให้ดูเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่เน้นไปทางฝั่งของตัวร้ายใน Spider-Man เน้นไปทางฝั่งของจักรวาล Sony ไม่ว่าจะเป็น Venom Kraven หรือว่า Madame Web เองก็ตาม นอกจากนั้นเองเนี่ยก็จะมีหนังฮีโร่แอนิเมชันที่ผมรอคอยมากๆเลย นั่นก็คือ Spider-Man Beyond the Spider-Verse นั่นเองนะครับผมหนังที่เป็นบทสรุปของแอนิเมชัน Spider-Man ที่เริ่มมาจาก Spider-Man Into the Spider-Verse ที่ทำออกมาได้ Amazing อ่ะ ดีจนไม่รู้จะดียังไงเลยอ่ะคือแบบคาดหวังมากๆกับเรื่องนี้นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันตอนนี้ก็คาดหวังไว้ 2 เรื่องหลักๆนะก็คือ Deadpool 3นี่แหละ Venom 3 ผมไม่ค่อยคาดหวังอะไรเท่าไหร่ Madame Web ก็เฉยๆ Kraven ก็น่าจะไปดูโหดๆอ่ะไปดูแบบเลือดสาดฆ่าโหดๆอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับแล้วก็ทางฝั่งของซีรีส์เองเนี่ยก็มีการถอด Daredevil อะไรออกไปถูกไหมตอนนี้เองเนี่ยถ้าดูกันตามโชว์นะยังไม่ได้รู้ว่าจะมีการเลื่อนอะไรยังไงอีกไหมเนี่ยอ่ะเอาเป็นว่านะตอนนี้จะข้อมูลตอนนี้ในปี 2024 เราจะได้ดู 5 เรื่องนะครับผมประกอบไปด้วย Echo นะมาต้นปีเลยนะครับผม 10 มกราแล้วก็มีแอนิเมชัน X-Men 97 นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันแหละว่าจะเป็นยังไงก็จะเป็นการ์ตูนนะ แล้วก็จะมีทางฝั่ง Agatha Coven of Chaos นะครับอันนี้เองเนี่ยก็ยังไม่ได้บอกวันออกมาแล้วกัน แต่น่าจะมาใน 2024 นะครับผมแล้วก็จะมีการ์ตูนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Spider-Man Freshman Year นะครับผมอันนี้ก็มาเป็นการ์ตูนแล้วกันไม่ได้เป็นแบบว่าเกี่ยวข้อง canon อะไรกับทางฝั่ง MCU แล้วก็จะมี Marvel Zombie นะครับผมก็จะมาในปี 2024 เหมือนกัน อันนี้ก็เน้นไปทางแอนิเมชันซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยที่เกี่ยวกับ MCU จริงๆก็จะมี Echo แล้วก็ Agatha Coven of Chaos นะครับก็เท่ากับว่าถ้ารวมซีรีส์ด้วยเนี่ย MCU มี 3 เรื่องเท่านั้นเองนะก็คือ Deadpool 3 ที่จะเป็น The Bag ที่ Marvel เนี่ยมั่นใจสุดๆเลย แล้วก็ Agatha ที่จะเปิดโลกแม่มดอะไรต่างๆนานาพวกนี้มา แล้วก็รวมไปถึง Echo ก็จะเป็นพวกอาชญากรรมระดับท้องถนนอะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างกับตารางของ Marvel แล้วก็รวมไปถึง DC แล้วก็หนังฮีโร่เนี่ยในปี 2024 ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยท่านผู้ชมอยากดูเรื่องไหนมากที่สุดก็บอกกันมานะ แล้วก็จริงๆ ตอนนี้ถ้าพูดถึงอันอื่นๆนะณตอนนี้ก็มี on air อยู่อย่างทางฝั่งของ Invincible Season 2 แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเราน่าจะได้ดู The Boys Season 4 กันนั่นเองนะครับผมก็รอติดตามชมกันได้เลย ยังไงในวันนี้ลาเลยครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ